สวัสดีครับเพื่อนๆ ตอนนี้ช่อง YouTube Big Racing Game นะฮะ เรามีแฟนเพจแล้วนะครับผม สามารถมากดติดตามได้เลยนะครับผม ลิงก์อยู่ใต้ description นะครับ ฮัลโหล สวัสดีครับผม อยู่กับผม Big Racing Game นะครับผม วันนี้เราก็อยู่ในเกม GTA V สอนลง Mod Offline Thailand นะครับผม โอ้ยวันนี้นะครับผมรถที่ผมจะมารีวิวก็คือจากรถทางเพจ GTA V Mod Thailand นะครับผม ต้องขอขอบพระคุณนะฮะ อ่า ทาง อ่า คุณ Landon ดี ซี นะครับผม ที่ส่งรถมาให้ผมทำคลิปรีวิว อ่า สอนลงก่อนนะครับผมก่อนที่จะเปิดขายจริงในวันนี้น่าจะไม่เกินเที่ยงนะครับผม โดยจากรูปนี้ที่เขาแจ้งไว้ก็จะประมาณนี้ครับ ปิดงาน All New ISUZU D MAX สองพันยี่สิบสอง เวอร์ชันสี่ เป็นน่าจะสุดท้ายแล้วนะฮะ อัปเดตสุดท้าย เดี๋ยวจะมีรายละเอียดทั้งหมดของตัวเวอร์ชันนี้ตอนเย็นค่ำๆนะครับ เปิดจำหน่ายและอัปเดตภายในในวันพรุ่งนี้ รอรายละเอียดได้เลย ก็จะประมาณนี้นะครับผม ก็บางเห็นพี่เขาน่าจะยังไม่อัปเดตคงอาจจะอัปเดต อ่าก่อนเที่ยงนะครับผมสำหรับคนที่อยากจะซื้ออยากจะหายังไง ก็สามารถทักไปหาพี่เขาได้นะครับผมลองพูดคุยกันดูฮะ โอเค เพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับผมวันนี้ผมจะมาสอนลง mod นอกจาก Isuzu D-Max สองพันยี่สิบสอง แล้วก็จะสอนลงสนามคลองห้า เป็นผลงานของทาง อ่าคุณแลนดอนดีซีเหมือนเดิมนะครับผม ก็สนามคลองห้านี้จากที่ผมอ่าสอบถามราคาจากพี่เขามานะครับใครสนใจก็สามารถไปซื้อได้ในราคา ห้าร้อย บาทโอนธนาคารนะครับ ส่วนทางด้านของตัว Isuzu D-Max สองพันยี่สิบสอง อันนี้นะฮะ ก็จะต้องรอพี่เขาอัปเดตข้อมูลเข้ามานะครับ ว่าเขาจะเปิดขายในราคาเท่าไหร่ หรือคนที่เคยซื้อไปแล้วจะได้อัปเดตฟรีไหม เดี๋ยวต้องรอติดตามชมหน้าเพจ GTA V Mod Thailand นะครับ เดี๋ยวก่อนอื่นเรามาอ่าน list มีฮะ โปรดอ่านข้อตกลงและวิธีการเล่นนะฮะ โอ้ เดี๋ยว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  โอ้ <laughs> ยาวเหมือนกันนะครับเนี่ย <laughs> โอเค ผมจะพยายามอ่านแบบรวบรัดนะฮะ Isuzu D-Max สองพันยี่สิบสอง by Landon ดี ซี เวอร์ชันสี่ สุดท้าย โมเดลของ เบสนะครับผม ของเบส สาม ดี นะ ชื่อนี้ผมถ้าจะไม่ผิดของเบสนะฮะ การอัปเกรดตัวรถเวอร์ชันสี่ นะฮะ หนึ่ง เครื่องยนต์ ฝาเปลี่ยนใหม่ปรับแต่งสีใหม่ท่อไทเททำใหม่บวกเครื่องยนต์ขยับทำงานได้จริง จำเป็นต้องแต่งของแต่งอ่ะชื่อนี้เดี๋ยวช่วยกันจำไว้ด้วยนะฮะ <laughs> เดี๋ยวเราไปแต่งต้องแต่งในเทรนเนอร์เท่านั้นนะฮะ เครื่องยนต์ถึงสามารถขยับได้ โอ้ น่าสนใจนะครับ อ่า ข้อที่สอง รวบรัดเลยตัวรถเป็น All New Isuzu D-Max สองพันยี่สิบสอง แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทั้งชื่อและ Add-on ชื่อเสกจะเป็น ดี ดี ไอ สองศูนย์สองสอง นะฮะ สาม การเก็บรายละเอียด detail แผงประตูด้านหน้าคนขับนะครับผมทั้งฝั่งคนขับและข้างคนขับนะครับผม ส่วน สอง ประตูบานหลังไม่ได้ทำนะฮะ เนื่องจาก polygon ไฟรถจะเกิน ข้อ สี่ กระจังหน้ามีของแต่งเพิ่มเติมเป็นชุดแต่งของ สองพันยี่สิบสอง และ Mu X ทั้งหมด ห้า สเกิร์ตแยก โอ้ มีสเกิร์ตด้วยนะ เพื่อไม่อยากจะใส่ฮะ หก add-on ของแต่งทั้งหมด จะแสดงเฉพาะในเทรนเนอร์เท่านั้น อืม ข้อนี้น่าสนใจนะว่าถ้าเกิดผมเอารถเนี้ยเข้าไปแต่งในตัวออฟไลน์แล้วเนี่ย มันจะแต่งได้หรือเปล่า หรือว่าต้องแต่งได้ในเทรนเนอร์ เดี๋ยวเราต้องไปรอดูกันนะฮะ เจ็ด วัด boost พี พี อาร์ ซี นะฮะ ทำใหม่ครับ พร้อมขา เอช พี ดี นะฮะ Texture by Big Racing <laughs> ตัวผมเองฮะ โอเค จะใช้งานได้ต่อเมื่อกดแต่งเทอร์โบภายในเกมแล้ว boost จะขยับได้ แปด กันชนและกระจังหน้า Isuzu สองพันยี่สิบ แต่ยังคงสามารถใส่ได้ อ๋อ ข้อ เก้า แก้บั๊กไฟเบรกตรงไฟท้าย มีไฟเบรกปกติ สิบ ไฟเลี้ยวในของแต่งต่างๆ ที่ไม่ติดก็ถูกอัปเกรดในการแก้ไขในเวอร์ชันสุดท้ายนี้แล้วนะครับผม สิบเอ็ด แก้ม X Series อ๋อ สิบสอง แก๊ปหลังคาอลูมิเนียม สิบสาม งานท่อ Texture ไทเทเนียม by โจกระลับหมด โอ้ ทำร่วมกันนะฮะ อ่า วิธีลงนะฮะ เราจะลงเป็นรูปแบบวิธีที่สองก็คือไปที่อัปเดต อ่า คูณหกสี่ ดี แอล ซี Pack เลยนะฮะ เราจะไม่ผ่านตัวโฟลเดอร์ mod นะฮะ แล้วก็ขั้นตอนการลงโค้ดก็จะประมาณนี้เลยนะฮะ เดี๋ยวเราคุมไว้ก่อนการลืม นี่เขาบอกไว้อย่างชัดเจนนะ เพิ่มลงอีกบรรทัด เสร็จแล้วกดเซฟนะฮะ เข้าเกมได้ตามปกติ ขั้นตอนที่สามในการทำ skin รถอยู่ที่ฝีมือของแต่ละบุคคล ทำเสร็จแล้วให้ตั้งชื่อไฟล์เป็น skin Isuzu สองศูนย์สองศูนย์ แล้วนำไปใส่ใน ดี ดี ไอ สองศูนย์สองสอง ดอท วาย ที ดี เป็นอันเสร็จ ของแต่งและ texture บางส่วนเป็นของทางทวัชชัยโจกับณรงค์ฤทธิ์ฤทธิบลือ รถคันนี้เป็นรถซื้อขายของทางเพจ จี ดี วี Mod หรือในนาม Landon ดี ซี รถคันนี้เป็นคนละคันกับของทางทวัชชัยโจและณรงค์ฤทธิ์ฤทธิบลือ ขอบคุณที่มาอุดหนุน Mod Landon ดี ซี ก็จะประมาณนี้นะครับผม มาเดี๋ยวเราพักหน้านี้ไว้ก่อนนะฮะ เราเปิด OpenIV ขึ้นมารอเลยครับผม เมื่อเพื่อนๆสั่งซื้อหรืออัปเกรดนะฮะ ได้ไฟล์เริ่มมาแล้ว โหลดติดตั้งเสร็จใช่ไหมฮะ ก็เข้าที่อัปเดตกด Edit Mode ไปที่อัปเดต คูณหกสิบสี่ เดี๋ยว C Pack และเราก็ลากไฟล์ตัวรถลงมาเลย นี่ เราลากลงมาแล้วนะฮะ ส่วนหัวข้อนี้เป็นหัวข้อของ template นะครับผม ส่วนตัวผมวันนี้น่าจะไม่ได้ทำ template ให้ดูนะครับผมก็ใครมีฝีมือก็ Photoshop จัดการเลยครับผม ตัดแปะนะฮะ จัดการลงไป เดี๋ยวเรามาดูตัวรถหน่อยดีกว่าฮะ ว่ามีอะไรมั่ง ในอัปเดตสุดท้ายนี้นะครับผม อ๋อ ดี ดี ไอ สองศูนย์สองสอง นะ ตามที่พี่เขาได้แจ้งไว้ อ๋อ กระจังหน้าโฉมใหม่นะฮะ กระจังหน้าสองชั้นนะ เขี้ยวสั้นลง เวอร์ชั่น สองพันยี่สิบสอง โอเค มีอะไรอัปเดตเพิ่มเติมไหมอ๋อ รู้สึกว่าเวอร์ชันเก่าจะไม่มีแบตเตอรี่นะฮะ วางกระบะหลัง แต่เวอร์ชันนี้อัปเดตแบตเตอรี่มาวางด้านหลังนะฮะ โอเคฮะ โอ้ อัปเดตล้อด้วยมั้งเนี่ย ล้อ ดี วัน เอส แอล หรือ เอส อาร์ นะ ผมไม่มั่นใจนะ Lenso โอเค เดี๋ยวเราย้อนกลับไปที่ไฟล์อัปเดต อัปเดต dot pf common data dlc dot xml นะฮะ คลิกขวา edit แล้วเรากด enter เริ่มบรรทัดใหม่ฮะ แล้วเรามาที่ไฟล์ readme ที่ผมคุมดำไว้ตอนต้นนะฮะ กดคัดลอกไปครับผม copy เอามาวาง กด save แล้วทีนี้เราก็จะมีไฟล์อีกไฟล์หนึ่งฮะ ไฟล์ map add-on สนามคลอง ห้า ของพี่เขานะครับ โอเค คลอง ห้า ตัวนี้พี่เขาไม่มีไฟล์ตัวโค้ด add-on นะฮะ ก็ง่ายๆเลย เราเปิดมาที่หน้าเดิมฮะ ที่เรายังไม่ได้ปิดไปในตัว dlc dot xml ฮะ เราคลิกขวา edit mode ใหม่อีกรอบหนึ่งนะฮะ แล้วเราก็ทำการ enter เริ่มบรรทัดแรกต่อมาฮะ ก๊อปโค้ดสักอันใดอันหนึ่งมาฮะ โค้ด add-on นะฮะ copy มาแล้วก็วาง แล้วเราก็แก้ไขชื่อตรงกลางนะฮะ แก้ไขออก แล้วก็ก๊อปชื่อคลอง ห้า ตัวนี้มาฮะ ปึ๊บ วางตรงกลางนะฮะ อ่า เดี๋ยวกลัวเพื่อนๆจะไม่เห็นตรงนี้เนี่ย เราแก้ไขชื่อตรงกลางตรงนี้ที่ผมคุมดำนี้นะฮะ เอาชื่อคลองห้ามาใส่นะฮะ แล้วก็กด save กด save เสร็จปุ๊บ เราย้อนกลับมาที่ไฟล์อัปเดตคูณหกสิบสี่ ดี แอล ซี pack แล้วเราก็ลาก map คลองห้าเนี่ยฮะ ลากลงมาทั้งอันเลย เสร็จแล้วเราก็กด edit mode ปิดไปเลยครับผม เดี๋ยวเราไปเจอกันในเกมเลยนะครับผม let's go เอาแล้วนะครับผมเรามาอยู่กันในตัวเกมกันแล้วนะครับ มาเสกรถกันเลยดีกว่า ปึ๊บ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  เอ้ยหัวข้อนี้ดิ <laughs> ดี ดี ไอ สองศูนย์สองสอง นะฮะ ปึ้ง มาแล้วนะครับผม มา นี่กระจังหน้า สองพันยี่สิบสอง นะครับผม โอเคฮะ รถปี สองพันยี่สิบสอง มีอะไรเพิ่มเติมอีกมั่ง โอ้ เดี๋ยวปิดเพลงสักครู่ก่อนนะครับผมเพื่อหลีกเลี่ยงลิขสิทธิ์ขออนุญาตสักครู่นะครับ <laughs> เกือบไป <laughs> เรามาดูข้างด้านใน โอเคฮะ Diffie โอ บี ดี ยังไม่มีนะฮะ แต่มีวัดบูธนะฮะ มาแล้วนะผม พี พี อาร์ ซี นะฮะ เข็มไม้ยังคงใช้ได้อยู่ปกตินะฮะ เรือนไม้เข็มไม้ โอเค เรามาดูทางด้าน อ่า ไฟเบรกที่พี่เขาว่ามันแก้ไข อ้อ มาแล้วนะฮะ ไฟเบรกมาแล้ว ปกติเวอร์ชั่นเก่าๆ ไฟเบรกด้านบนมันจะไม่ติดแบบนี้นะครับผม เวอร์ชันนี้ติดแล้วนะฮะ โอเค ขอมาดูทางด้านไฟเลี้ยวหน่อย ติดไหม ติดนะครับผม แต่ไฟเลี้ยวที่กระจกไม่ติดนะครับผม แต่ไฟเลี้ยวหน้าหลังติดนะฮะ ไฟหน้าติดนะครับผม ไฟตัดหมอกก็ติดนะฮะ ไฟถอยล่ะ โอเค ไฟถอยก็ติด โอเค มา เรามาใช้เทรนเนอร์ในการแต่งกันเลยดีกว่า เดี๋ยวค่อยเปลี่ยนสีอะไรอื่นๆตามมานะฮะ มาที่อันแรกก่อนเลย มีอะไรเนี่ย เออ อ๋อ ฝาหลังฮะ คาร์บอนมอนซ่า เอาออก เอาเป็นคาร์บอนแล้วกัน นี่ฮะ กระจังหน้า Speed สองพันยี่สิบสอง นะฮะ อ๋อ Space Cab อ๋อ หน้า Space Cab อ๋อ ตัวเตี้ยนะฮะ X Series ฮะ สองพันยี่สิบสอง Highlander นะฮะ เวอร์ชันแต่งซิ่งนะฮะ หน้า Mu X นะครับผม ในเวอร์ชั่นสุดท้ายนี้ฮะ อ๋อ หน้า Highlander สองพันยี่สิบ ก็ยังคงอยู่นะครับผม อ๋อ เรายังสามารถกลับมาเป็นหน้ากระจังหน้าเดิมได้นะ โอเคเลย งั้นวันนี้เราจะมาแต่งเป็นตัวหน้า X Series แล้วกันนะครับผม กระจังหน้า X Series อันนี้เป็นโลโก้อะไร Highlander อะไร ตรงนี้ อ๋อ เอาบันไดท้ายออกนะครับผม โอเค เก็ตละ อ๋อ นี่คือบันไดข้างสเกิร์ต อ่า โอเค มีดีไหม ไม่มีดีกว่าฮะ เดี๋ยวเราค่อยจับรถโหลดเตี้ยนะฮะ มีชุดท่อฮะ ท่อออกท้ายไปได้สีนะครับผม มีอะไรอีกมั่งเอ่ย ฮูดฝากระโปรง อืม ฝาคาร์บอนนะฮะ อ่า อ๋อ เคลียร์นะฮะ อ๋อ เครื่องยนต์ทำไม โอ้ย สวยแฮะ เดี๋ยวเราค่อยมาดูรายละเอียดเจาะลึกอีกทีนึงฮะ ฝากระโปรง คาร์บอน คาดลาย X Series นะครับผม โอ้ เท่ฮะ งั้นเอาฝานี้แล้วกัน แล้วก็อะไรเนี่ย ตัวนี้ อะไรอีกเอ่ย อ๋อ คาร์บอนแก้มนะฮะ อ๋อ นี่โลโก้ X Series โอเค จาก Highlander มาเป็นคำว่า X Series แทนนะฮะ โอเค งั้นเพื่อความครบเราใส่ไปนะฮะ นี่น่าจะเป็นเกี่ยวกับพวกหลังคานะ อ๋อ มีแก๊ปหลังคา มีค้ำหลบป้ายทะเบียนนะฮะ ค้ำท้าย iron bar ค้ำซีในห้องโดยสารนะ แล้วตัวเนี้ย iron bar อ๋อ เวอร์ชั่นที่เขาแจ้งไว้นะฮะใน README ก็คือมีตัวแก๊ปหลังคาเวอร์ชั่นแบบไอ้อะไรนะไทโครเมียมหรือไทเทอลูมิเนียมเนี่ยฮะ โอเค ผมเอาเป็นเวอร์ชันนี้แล้วกัน มีแก๊ปหลังคาหน่อยนะฮะ เครื่องยนต์เราเลือกเป็นเลเวลสี่ เบรกเต็มที่ฮะ Transmission ระบบเกียร์ เสียงแต่ไม่แต่งเราโหลดเตี้ยนะฮะ จับโหลดเตี้ยเลย Armor Level ร้อยเลยนะฮะ เบาะ อ่ามาแล้ว มีอะไรอีกมั่ง โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวหัวข้อนี้ป่ะ นี่ไงหัวข้อนี้ทำให้เครื่องยนต์หมุนทำงานได้นะฮะ สีกระจกผมไม่ใส่แล้วกันฮะ ป้ายทะเบียนวันนี้ผมมาเล่นป้ายอะไรดี หนึ่งขอไข่เจ็ดแปดเก้าศูนย์หนึ่งเข้าชิง เอาเป็นป้ายแดงแล้วกัน หาป้ายแดงก่อน เอาป้ายแดงเลขอะไรดี เจ็ดสี่หนึ่งสอง เจ็ดสี่เจ็ดหก เจ็ดสี่หนึ่งสองแล้วกันนะฮะ โอเค อืม หัวข้อเทอร์โบอยู่ไหนอ๋อนี่เทอร์โบ เราแต่งเทอร์โบแล้วนะฮะ เดี๋ยวเรามาดูภายในกันหน่อยดีกว่า ว่าเราแต่งเทอร์โบแล้วมันวิ่งไหม โอ้ นี่ฮะ วิ่งนะครับผม เข็ม เข็มวัด boost นะฮะ วิ่งนะฮะ แต่ Defi ยังไอตัว โอ บี ดี ที่เรียงเป็นตับนะฮะ หกตัวนี้ยังไม่สามารถใช้งานได้นะครับผม โอเค นี่ก็ map สนามคลองห้า add-on นะ ก็จะอยู่ในสนามบินนะครับผม นี่ถ้าเราลงติดไม่ต้องทำอะไรไม่ต้องกดเสกนะฮะสำหรับ map add-on นะฮะ ก็จะติดมาทั้งแบบนี้เลยนะครับผม เดี๋ยวก่อนอื่นผมว่าผมเปลี่ยนสีตัวรถซะหน่อยดีกว่านะ เอาเป็นสีอะไรดีเอ่ย สีขาวไหมหรือสีดำดี สีขาวแล้วกันเนาะ ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดอืม เอาเป็นขาวมุกแล้วกัน เดี๋ยวเรามาดูทางด้านอ่าประตูทั้งหมดนะฮะว่ามันเปิดได้ทุกบานไหม แต่เครื่องยนต์ผมว่าน่าจะได้เห็นกันนะฮะ แต่ผมไม่มั่นใจเรื่องประตูอื่นๆนะฮะ ก็เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเปิดเป็นแบบนี้ อ่า เปิดเปิดฝาท้ายเปิดได้ฮะ เปิดได้ทุกบานเลย มา เรามา เอฟ เก้า ดูกันหน่อยดีกว่าฮะ ว่ามีอะไรบ้างนะครับผม แผงข้างประตู อ๋อ นี่ไงฮะที่เขาบอกเก็บรายละเอียดใหม่ฮะ มีปุ่มนะครับ อ่า ปรับกระจกนะครับผม แล้วก็พับแบบปรับออโต้ด้วยนะฮะ ตัวนี้นะฮะ ปรับกระจกซ้ายขวานะฮะ มีปุ่มล็อกกระจกนะฮะ ล็อกประตู อ่ากระจกฝั่งคนขับขึ้นลงออโต้นะครับผม อันนี้ในชีวิตจริง อันนี้ปกติจะเป็นแบบโครเมียมนะฮะ แต่นี้น่าจะเป็นแบบอ่าเป็นคิ้วมือจับนะฮะ เป็นรูปแบบอ่าคาร์บอนนะครับผม ก็ถือว่าใส่ใจรายละเอียดมาดีมากฮะ ประตูด้านหลังนี้เห็นพี่เขาแจ้งว่าไม่ได้ทำไว้อ่าก็จะประมาณนี้ฮะ เดิมๆฮะ รถเดิม ปึ๊บปึ๊บมาดูภายในหน่อยว่ามีอะไรมั่ง ก็ส่วนใหญ่พวกคอนโซลพวกนี้ก็จะยังคงเป็นแบบเดิมนะครับผม แล้วก็มีเพิ่มเติมตัวนี้เลย เดี๋ยวผมขอจัดมุมกล้องนิดนึง นี่ฮะ พี พี อาร์ ซี นะครับผม วัดบูธนะฮะ มาดูทางด้านท้ายกันหน่อยฮะ นี่ Iron Bar นะครับผม แล้วก็นี่สติกเกอร์ฮะ Landon ดี ซี ฮะ มีเพจนะฮะ แล้วก็เป็นของอะไรอะน้ากมลการยางว่า เค เอ็ม Racing นะฮะ มีสติกเกอร์ด้วย เร็วยันเงานะฮะ แล้วก็แบตเตอรี่ อะไรอะ จี เอส แบตเตอรี่อะ <laughs> โอเค มีค้ำหลบป้ายทะเบียนด้วยนะฮะ มาดูทางด้านเครื่องยนต์นะฮะ นี่เลย โอ้โห เทอร์โบหมุนได้จริงนะฮะ ใบพัดเอ้ย ใบพัดเทอร์โบ เดี๋ยว เออ นี่ แล้วมีอะไรหมุนได้อีกไหม ดูข้างด้านเครื่องยนต์หน่อย ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ โอ้ พัดลมหม้อน้ำสองตัวหมุนได้ สาย โอ้ย สายพานหมุนได้ โอ้ย เท่จัด อือหือ รอบนี้พี่เขาจัดเต็มเลยนะฮะ สำหรับรถคันนี้ฮะ ไหนขอดูฝาห้องเครื่องหน่อย โอ้ย สวยขึ้นนะฮะ ดูดูแล้วเป็นระเบียบ ดูแล้วมันแน่นๆนะครับ มันจะไม่ค่อยโล่งเหมือนในเวอร์ชันเก่าๆนะครับผม มีระบบปั๊มบงปั๊มเบรก เอ บี เอส ด้วยนะฮะ แต่รู้สึกว่าจะไม่เห็นมีพวกไอ้หม้อพักน้ำยาเช็ดกระจกน้ำยาอะไรพวกนี้นะฮะ ที่พี่เขาน่าจะไม่ใส่เข้ามาเพราะว่าโพลีกอนน่าจะเกิน <laughs> เรามาดูทางด้านกระจังหน้ากันหน่อยฮะ X Series เฮ้ย พี่เขาใส่ใจรายละเอียดนะครับผม นี่นี่นี่ อันนี้ของจริงผมเห็นอยู่นะฮะ ในรีวิว YouTube นะฮะ กระจังหน้า X Series หรืออะไรตรงเนี้ยมันจะเป็นคาร์บอน นี่ของของจริงเป็นคาร์บอนนะฮะ ตรงเนี้ย เนี่ย โอเค ในเกมพี่เขาก็ใส่เข้ามาให้นะครับผมในรอบนี้ สวยมากเลยครับผม เป็นได้แค่ X Series อ่า ครึ่งหัวหน้าแล้วกันฮะ ก็มีตัวกระจังนะฮะ แล้วก็มีชุดไอ้สเกิร์ตด้านข้างนะครับผม แล้วก็มีโลโก้ X Series ตรงนี้ฮะ แล้วก็ฝากระโปรงนะฮะ ฝากระโปรงคาร์บอนลายคาดลาย X Series ฮะ ส่วนด้านท้ายหรือตัวสเกิร์ตด้านข้างรูปแบบ X Series พี่เขาไม่ได้ทำมานะครับผม ก็ไม่ทราบว่าเป็นเพราะอะไรนะฮะ เดี๋ยวเรามาวิ่งเล่นในสนามอ่าคลองห้ากันสักหน่อยดีกว่า ก่อนเราจะวิ่งขอ modify นิดนึง โมความเร็วหน่อย ไปที่ เก้าเก้าเก้า เหมือนเดิมนะฮะ <laughs> แล้วก็โมไปสัก สักยี่สิบเลยแล้วกัน นี่ สิบแปดจุดสิบ ปึ๊บปึ๊บ แปดจุดสิบ เท่ากันแล้วนะครับผม มาลองกันหน่อยดีว่า โอ้โห ดีดดีดดีด นี่ฮะ ไฟเบรกครับติดนะฮะ อ่า ไม่เบาฮะ ไม่เบา อุ้ย <laughs> หน้าแถไปหน่อยนึง ไหนเลี้ยวเข้าทางไหนเนี่ย อ๋อ ตรงนี้ฮะ รถเราแรงฮะ เดี๋ยวมาลองวิ่งในสนามแมปคลองห้าดูฮะ อ่า ปึ๊บ เบิร์นล้อกันหน่อยฮะ อ๋อ ออกตัวเลยอ๋อ โอ้โห แรงแรงแรง อ๋อนั่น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  สามร้อยกิโลเมตรต่อชั่วโมงไปแล้ว เอ้ย เบรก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 เอื้อ โอ้ย โอ้ย เบรกไม่อยู่นะฮะ โอ้ย รถแรงเกินฮะ เบรกไม่อยู่กันเลยทีเดียว แม่ มา เดี๋ยวเรากดซ่อมตัวรถกันก่อนนะฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถอยหลังกลับก่อน ตึง กดซ่อมก่อน เราซิ่งแรงไปหน่อยนะฮะ ไปนั่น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  อื้อหือท้ายกดหน้าเชิดกันเลยทีเดียว เอียบ เบรก แมปสนามคลองห้านะครับผม เดี๋ยวนี้เราไปวิ่งตรงทางไฮเวย์กันสักหน่อยดีกว่าฮะ สำหรับ X Series คันนี้นะฮะ Isuzu D Max สองพันยี่สิบสอง นะครับ เดี๋ยวเราไปทางไฮเวย์กันหน่อยดีกว่า นี่ทางไฮเวย์ทางไฮเวย์ เดี๋ยวเราวับกันไปที่ตรงนี้กันหน่อยดีกว่าฮะ อุ้ย นี่เลย เปิดไฟพาหมากไปเลยฮะ ซิ่งฮะ มาดูกันว่าหลังจากโมงความเร็วจะวิ่งได้เท่าไหร่นะฮะ สี่ร้อยกิโลเมตรต่อชั่วโมงไปแล้วนะครับผม โอ้แย่ <laughs> จะห้าร้อยไหม ห้าร้อยไหม หรือว่าจะแหกโค้งซะก่อน โอ้ย แหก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 เอือ <laughs> โอ้ มันจะไม่ถึงห้าร้อยก็ตรงที่เราแหกแล้วเนี่ยฮะ อุ้ย อะไรหมุนโผล่ออกมาวะเนี่ย หึ อะไรโผล่ออกมาเนี่ย <laughs> โอ้ ยุบมาขนาดนี้ อ่า <laughs> ประกันเขารับซ่อมไหมครับเนี่ย <laughs> โอ้ย เดี๋ยวกดซ่อมรถก่อน โอเค ไปซ่อมรถกันก่อน นี่ฮะ อ่า อือหือ ความความ เอื้อ เอื้อ
Don't make no fucking sense.
ถือว่าเป็นการทดสอบเวลารถชนไปในตัวนะฮะ <laughs> โอ้ สภาพเลยใช้ได้เลยเว้ยท่อทะลุฝากระโปรงขึ้นมาแล้ว <laughs> นี่รถป้ายแดงเนี่ยออกมาปุ๊บคว่ำไม่รู้กี่ตลบแล้วนะฮะ นั่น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 เดี๋ยวเราค่อยซ่อมทีเดียวนะฮะ เอื้อ อือหือ อีกสักที อืม ประตูหลุดไปแล้วครับผม <laughs> นั่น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 เอ้ย หน้าบูไปแล้วนะฮะ ล้อล็อกตายไปแล้วมั้งเนี่ยเอ้ย ยังได้อยู่ฮะ ล้อยังไม่ล็อก เรายังไปต่อได้ แต่อันนี้ถ้าของจริงนี่ หม้อน้ำยุบขนาดนี้ผมบอกเลยไปต่อไม่ได้นะฮะ ความเร็วตกเหลือสองร้อยไม่ถึงสามร้อยแล้วโอ้ย ถึงสามร้อยเว้ย <laughs> โอเค เบรกเอียด ปาก <laughs> แม่สภาพ โอ้ย เบี้ยวทั้งคันแล้วนะฮะตอนนี้ <laughs> ล้อหน้าผุบเข้าไปแล้วนะฝั่ง <laughs> โอ้ มาเรากดซ่อมกันก่อนนะฮะ โอเค โอ้โห เละคว่ำ อือหือ มา เดี๋ยวเรามาปิดคลิปกันที่ อ่า ปั๊มนอกเมืองแล้วกันนะครับผม อ่า ก็เอาเป็นว่าเอาแล้วนะครับผมถ้าเพื่อนๆนะฮะ ชอบใจในการสอนลง mod และรีวิวรถ X Series พร้อมกับ map สนามคลองห้าในครั้งนี้ของผมนะครับ ก็ช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับ แล้วไว้เรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย